ตัวส่งข้าวขึ้นอุ้มครับลูกปืนแตกดี ต้องทำการแก้ไขใหม่ครับ
นี่คันไหนครับ JO8C ใช่ไหมครับ
ดัดแปลงครับ อันนี้ JO8C ครับช่างหลอดครับ ช่างหลอดดีเซลครับ ข้างบนเป็นอาร์มไว้เลยครับกำลังถอดอยู่
หาว่าไปเลย
ต้องดัดแปลง
ช่างอาร์มตรงไหนนี่
ตัวล่างสุด
เออเอา ร่างใจทองอุ้มเลย
เนี่ยตัวนี้ด้วย
เอาเลย
ตัวแต่มันต้องใช้กุญแจเว้นเนาะ
เอาเดี๋ยวเอาขันทางนี้
เดี๋ยว ทำการถอดก่อนนะครับ ไป เอา หลังจากที่ถอดมาแล้วครับ ต่อไปก็จะทำการดัดแปลง นี้ ทำตัวกันฝุ่นครับ เอาปอก ลูกปืนเก่า207เชื่อมใส่แผ่นเหล็กนะครับ ตัวกันฝุ่น นี่ครับผมประมาณนี้แล้วก็เอานี้มา นี่ของเก่า ถอดมาเชื่อมใส่นี่ครับ มันก็จะเจาะรูยึด ก็ยึด เจาะรูเวลาถอดก็ถอดดึงออกจังซี่เลยนะครับมับ เอาเลยถอดเลย เรียบร้อยครับผม ดัดแปลง เหลือใส่ครับ ใกล้แล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ตัว ส่งข้าวขึ้นอุ้มไทยประดิษฐ์ ครับผม แน่นเปี้ยครับไม่มีแตกครับ รับประกัน100 ปีครับ โดยอาร์มออยเลอร์ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ